แนวข้อสอบเตรียมสอบศึกษานิเทศ ชุดที่ หนึ่ง นะครับ ข้อ หนึ่ง การวัดผลและประเมินผลมีวัตถุประสงค์ตามข้อใดกอไก่ ตัดสินผลการเรียนการสอน ขอไข่ การปรับปรุงการเรียนการสอน คอควาย ตรวจสอบพัฒนาการตามจุดประสงค์ งองู ปรับปรุงการเรียนการสอนและตัดสินผลการเรียน เฉลยนะครับ ตอบงองูนะครับ ปรับปรุงการเรียนการสอนและตัดสินผลการเรียน ข้อ สอง การจัดการศึกษาต้องมีคุณภาพ หมายถึงข้อใดกอไก่ มีการนำหลักสูตรไปใช้ ขอไข่ มีกิจกรรมเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ คอควาย มีการใช้สื่อประกอบการสอน งองู ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสูง เฉลยนะครับ ตอบขอไข่นะครับ มีกิจกรรมเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้อ สาม กระบวนการวัดผลและประเมินผลการจัดการเรียนการสอน ภาษาอังกฤษเน้นเรื่องใดกอไก่ วัดความสามารถในการใช้ภาษา ขอไข่ วัดพัฒนาการทางภาษาของผู้เรียน คอควาย มีข้อทดสอบมาตรฐานวัดความสามารถในการใช้ภาษา งองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับ ตอบงองูนะครับ ถูกทุกข้อ ข้อ สี่ นักเรียนมีโอกาสกำหนดผลการเรียนรู้ ร่วมวางแผนประเมินผลการเรียนรู้ เป็นลักษณะการเรียนรู้ตามข้อใดกอไก่ การเรียนรู้แบบองค์รวม ขอไข่ การเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม คอควาย การเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง งองู การเรียนรู้ที่สนองความแตกต่าง เฉลยนะครับ ตอบขอไข่นะครับ การเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ข้อ ห้า กระบวนการที่เราทำและได้ตัวเลขหรือสัมพันธ์กับตัวเลข เช่น น้ำหนัก ส่วนสูง มีความหมายตรงกับคำศัพท์ข้อใดกอไก่ evaluation ขอไข่ measurement คอควาย education งองู efficiency เฉลยนะครับ ตอบกอไก่นะครับ evaluation ข้อ หก ขอบเขตของคำถามเกี่ยวกับการคิดเชิงวิเคราะห์ การจำแนกแจกแจงองค์ประกอบ การหาความสัมพันธ์เชิงเหตุผล อย่างกรณีขอบข่าย ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช การใช้คำถามที่ว่า เหตุใดต้องเป็นเช่นนี้ เป็นเวลานี้ เป็นสถานที่นี้ เป็นการใช้คำถามตามข้อใดกอไก่ who ขอไข่ what คอควาย where งองู why เฉลยนะครับ ตอบงองูนะครับ why นะครับ ข้อ เจ็ด การประเมินทางการศึกษา มีความหมายในทางการประเมิน ข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง กอไก่ การประเมินเพื่อวินิจฉัย เป็นการประเมินเพื่อตรวจสอบหาข้อบกพร่อง ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน ขอไข่ การประเมินเพื่อปรับปรุง เป็นการปรับปรุงระหว่างการดำเนินงาน โดยพิจารณาว่าจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้ตรงกับความต้องการ และเป็นที่ยอมรับหรือไม่ คอควาย การประเมินเพื่อตัดสิน เพื่อลงสรุป เป็นการประเมินการดำเนินงานว่าการดำเนินงานนั้นมีประสิทธิภาพหรือไม่ งองูถูกทุกข้อที่กล่าวมา เฉลยนะครับ ตอบงองูนะครับ ถูกทุกข้อที่กล่าวมานะครับ ข้อ แปด ข้อใดเป็นความสำคัญของการประเมินทางการศึกษา กอไก่ ช่วยชี้ให้เห็นว่าการดำเนินงานเหมาะสมเพียงใด ขอไข่ ทำให้ทราบว่าการดำเนินงานบรรลุตามจุดประสงค์หรือไม่ คอควาย ช่วยกระตุ้นให้มีการเร่งรัดปรับปรุงในการดำเนินงาน งองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับ ตอบงองูนะครับ ถูกทุกข้อ ข้อ เก้า ข้อใดเป็นหลักของการประเมินผลทางการศึกษา กอไก่ กำหนดสิ่งที่จะประเมินให้ชัดเจนและวัดได้ ขอไข่ วางแผนการประเมินให้รัดกุม มีการวางแผนเก็บข้อมูล คอควาย เลือกใช้เครื่องมือในการประเมินที่มีคุณภาพให้เหมาะสมกับสิ่งที่ประเมิน งองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับ ตอบงองูนะครับ ถูกทุกข้อ ข้อ สิบ ข้อใดกล่าวถูกต้อง กอไก่ การประเมินผลมาก่อนการวัดผล ขอไข่ การวัดผลมาก่อนการประเมินผล คอควาย การวัดผลเป็นการตัดสินใจพิจารณา งองู การวัดผลและประเมินผลเป็นสิ่งเหมือนกัน เฉลยนะครับ ตอบขอไข่นะครับ การวัดผลมาก่อนการประเมินผล ข้อ สิบเอ็ด ปรัชญาของการวัดผลหมายถึงข้อใด กอไก่ สอบเพื่อประเมินความสามารถของผู้สอน ขอไข่ สอบเพื่อประเมินความสามารถของผู้เรียน คอควาย สอบเพื่อค้นหาและพัฒนาสมรรถภาพของมนุษย์ งองู สอบเพื่อให้รู้ผลว่าสอบได้หรือสอบตก เฉลยนะครับ ตอบคอควายนะครับ สอบเพื่อค้นหาและพัฒนาสมรรถภาพของมนุษย์ ข้อ สิบสอง เครื่องมือวัดพฤติกรรมด้านพุทธิพิสัยคือข้อใด กอไก่แบบทดสอบ ขอไข่แบบการสังเกต คอควายแบบตรวจสอบรายการ งองู แบบการทดสอบภาคปฏิบัติ เฉลยนะครับ ตอบกอไก่นะครับ แบบทดสอบ ข้อ สิบสาม แบบทดสอบอัตนัย เป็นแบบทดสอบใช้วัดความสามารถตามข้อใด กอไก่ ความรู้ การกระทำ ขอไข่ ความรู้ ความคิดเห็น คอควาย การวิเคราะห์ การเลียนแบบ งองู การใช้ภาษา การสร้างค่านิยม เฉลยนะครับ ตอบขอไข่นะครับ ความรู้ ความคิดเห็น ข้อ สิบสี่ ข้อใดหมายถึง Construct Validity หรือว่า ซี วี กอไก่ ความเที่ยงตรงเชิงสภาพ ขอไข่ ความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหา คอควาย ความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้าง งองู ความเที่ยงตรงตามเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง เฉลยนะครับ ตอบขอไข่นะครับ ความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหา ข้อ สิบห้า ค่าความยาก ข้อสอบที่เหมาะสมมีค่าเท่าใด กอไก่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ขอไข่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหนึ่งห้า คอควาย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ งองู ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสองห้า เฉลยนะครับ ตอบกอไก่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ข้อ สิบหก ข้อสอบมีอำนาจจำแนกนั้นคือข้อใด กอไก่ ข้อสอบนั้นยากพอๆกัน ขอไข่ ข้อสอบนั้นผ่านการวิเคราะห์อย่างดีแล้ว คอควาย ข้อสอบนั้นสามารถแยกคนเก่งออกจากคนไม่เก่งได้ งองู ข้อสอบนั้นสามารถวัดสิ่งที่ต้องการวัดได้อย่างแท้จริง เฉลยนะครับ ตอบคอควายนะครับ ข้อสอบนั้นสามารถแยกคนเก่งออกจากคนไม่เก่งได้ ข้อ สิบเจ็ด ข้อใดคือมัธยฐาน กอไก่ ข้อมูลที่อยู่ในระดับต่ำของกลุ่ม ขอไข่ ข้อมูลที่อยู่ในระดับกึ่งกลางของกลุ่ม คอควาย ข้อมูลที่อยู่ในระดับสูงของกลุ่ม งองู ข้อมูลที่อยู่ในระดับใดก็ได้ของกลุ่ม เฉลยนะครับ ตอบขอไข่นะครับ ข้อมูลที่อยู่ในระดับกึ่งกลางของกลุ่ม ข้อ สิบแปด ฐานนิยมของตัวเลขต่อไปนี้ หนึ่ง สาม สี่ ห้า สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง หมายเลขใดคือฐานนิยม กอไก่หมายเลขหนึ่ง ขอไข่หมายเลขสอง คอควายหมายเลขสาม งองูหมายเลขสี่ เฉลยนะครับ ตอบงองูนะครับ หมายเลขสี่ ข้อ สิบเก้า ข้อใดคือการประเมินผลระดับชาติ กอไก่ เอ็น ที ขอไข่ เอส เอ ที คอควาย จี พี เอ งองู จี เอ ที เฉลยนะครับ ตอบกอไก่นะครับ เอ็น ที ข้อ ยี่สิบ ปอพหมายถึงข้อใด กอไก่ เอกสารหลักฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอไข่ เอกสารประเมินผลแสดงวุฒิทางการศึกษา คอควาย เอกสารประเมินผลหลักฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งองู เอกสารประเมินผลตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน เฉลยนะครับ ตอบงองูนะครับ เอกสารประเมินผลตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน